เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 26 พฤศจิกายน 2566 เราจะมาอัปเดตเงินชาวนาหรือเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาทกันนะคะคืบหน้าล่าสุดวันนี้นะคะ บางพื้นที่อาจไม่ได้โอนพร้อมกันตามวันที่ทำแผนนะคะ โดยธนาคารจะดำเนินการโอนจ่ายไปเรื่อยๆ เนื่องจากข้อมูลยังถูกตัดทยอยส่งเข้าธ.ก.ส.ฉะนั้นทุกจังหวัดที่แจ้งสุราโอน 3 จังหวัดนี้โอน 27 นะ สมมุติ 27 พฤศจิกายนนี้พอถึงวันยังไม่ได้โอน นั่นก็คือข้อมูลยังส่งมายังไม่ครบนะคะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากเพจ Facebook สวัสดิการทันข่าวนะคะ อัปเดตไร่ละ 1,000 บาทนะคะ บางพื้นที่อาจไม่เป็นไปตามแผนที่จะโอนให้กับพี่น้องชาวนา โดยบางพื้นที่จัดทำข้อมูลส่งเข้าธ.ก.ส.สำเร็จก่อน ก็จะได้รับการโอนเข้าบัญชีก่อน เช่น แผนการโอนเงินวันที่ 2 ธันวาคม 2566 นะคะ ก็อาจจะได้รับในวันที่ 29-30 พฤศจิกายน 66 คือได้เร็วขึ้นก็เป็นไปได้นะคะ ในทางกลับกันนะคะ ถ้าบางพื้นที่มีเหตุต้องนำส่งข้อมูลเข้าธ.ก.ส.ไม่ตรงตามรอบ หรือบางพื้นที่ก็เพิ่งเริ่มการเพาะปลูก เริ่มการขึ้นทะเบียนเกษตรกรก็รอเป็นไปตามขั้นตอนต่อไปนะคะ ที่สำคัญธ.ก.ส.จะทยอยโอนไปเรื่อยๆเป็นรอบๆ หรือจนสิ้นสุดโครงการคือ 30 กันยายน 2567 นะคะ ทีนี้พี่น้องเกษตรกรชาวนาอาจจะคิดว่าแล้วจะรู้วันโอนที่แน่ชัดได้อย่างไร โดยเกษตรกรผู้ขึ้นทะเบียนปลูกข้าวนาปีปีผลิต 66/67 ท่านสามารถติดตามกำหนดการโอนเงินไร่ละ 1,000 บาท ได้ตามประกาศเสียงตามสายชุมชน หมู่บ้านของท่านหรือประกาศทางสาขาธ.ก.ส.ในพื้นที่ของท่านนะคะ หรือตามเพจสาขาธ.ก.ส.ของท่าน ก็คือสามารถติดตามข่าวสารได้ที่ธ.ก.ส.สาขาใกล้บ้านท่านนั่นเองนะคะ หรือธ.ก.ส.สาขาพื้นที่ที่เราทำนานะคะสำหรับเกษตรกรที่ได้รับเงินโอนเข้าบัญชีแล้วไม่สะดวกถอนผ่าน ATM แต่มีความประสงค์จะถอนเงินผ่านเคาน์เตอร์ธนาคาร ท่านก็สามารถรอการแจ้งประกาศจัดลำดับคิวรับเงินจากธ.ก.ส.จากสาขาธ.ก.ส.ในพื้นที่อีกครั้งหนึ่งนะคะ และอีกหนึ่งช่องทางเกษตรกรสามารถรับแจ้งเตือนเงินโอนเข้าออกบัญชีได้โดยผ่านบริการ LINE นะคะ BAAC SMS Alert โดยติดต่อได้ที่ธ.ก.ส.ทุกสาขาทั่วไทยนะคะ และก็สมัครใช้บริการแอป BAAC ของธ.ก.ส.เพื่อความสะดวกสบายธนาคารบนมือถือ ช่องทางการตรวจสอบสถานะสิทธิ์ไร่ละ 1,000 บาทนะคะ ปีการผลิต 66/67 แอดจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคะ